เดี๋ยว ผมจะมาแก้ปัญหา รหัส 12 ของ Aerox คันนี้นะครับ ซึ่ง ก็ ผมก็ได้ทำการตรวจเช็คมา2รอบแล้วนะครับเพื่อความมั่นใจนะฮะว่า ไอ้รหัส 12 เนี่ย มันเป็นที่ขดลวดจริงไหมนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้ว Aerox นะครับ มันจะ มีปัญหาเรื่องปลั๊กตรงนี้ไหมนะครับปลั๊กชุดขดลวดด้านในเนี่ย ไหมนะครับแต่คันนี้ ปลั๊กไม่ได้ไหมนะครับปลั๊กสายไฟไม่ได้ไหม แต่สตาร์ทไม่ติดนะครับตีรหัส 12 นะครับ เมื่อวานตอนกลางคืนตอนลูกค้ารถมาจอดไว้ให้นะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับผมก็ได้ทำการถอดดู ก็ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่รหัส 12 สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะติดไหมนะฮะ พอตอน มาเนี่ย ผมใช้ diagnostic ของ Yamaha เนี่ยอ่านโค้ดออกมาก็ 12 เหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้โค้ดหายไปแล้วนะครับ โดยที่ผมยังไม่ได้ลบอะไรเลยนะ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับตกแรงมากนะครับต้องเอามาทำถึงในห้องนะฮะ นี่ วันนี้สตาร์ทติดนะครับ วันดีคืนดีสตาร์ทไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ทดลองดูนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับบางวันก็สตาร์ทได้ บางวันก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ หรือบางทีสตาร์ทได้ขี่ไปแล้วก็ดับ นะครับ อันตรายนะครับเราขี่ด้วยความเร็วสูงๆแล้วรถดับเนี่ยถ้าจังหวะเราแซง รถพ่วงหรือรถอะไรอยู่นี่แย่เลยนะครับ ก็ผมเช็คไป2รอบแล้วมั่นใจแล้ว นะฮะว่า ขดลวดเสียแน่ๆนะครับผมก็ได้ทำการสั่งขดลวดมาใหม่ ไปไหนละขดลวดผม ทำการสั่งขดลวดมาใหม่ <laughs> เพื่อที่จะเปลี่ยนอันนี้แหละ นะครับแต่ปรากฏว่า พอมาถึง อะไร ชิ้นใหม่กับอันเก่ามันไม่เหมือนกันเลย นะต่างกันที่สายไฟ ไปไหนแล้วขดลวดผม นี่ สั่งอะไรมาใหม่ อะไรชิ้นใหม่ที่มาเนี่ย สายไฟยาวอย่างนี้เลย <laughs> ยาว กับของเดิมนะครับ สั้นนิดเดียว อันนี้ผมได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับแล้วก็ประกอบสายทดลองเข้าไปนะเพราะครั้งแรกมันไม่ติดนะติดโค้ด12พอเราถอดออกมาทำความสะอาด ใส่ไปใหม่ มันก็จะติดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะหายไป นี่คือสายไฟชุดเก่าสั้นเพียงเท่านี้นะครับ แต่ชุดใหม่ <laughs> ยาวแบบนี้เลย <laughs> ทำไมถึงยาวแบบนี้นะครับครั้งแรกผมก็เข้าใจว่า เฮ้ยมันผิดรุ่นหรือเปล่า เราสั่งอะไรไปเนี่ยเขาจัดมาให้เราผิดหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะครับถูกต้องนะครับ แต่ ทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาทำมาแก้ไขปัญหานี้นะครับ คือ Aerox เนี่ยปัญหามันไอตัวเนี้ย ไหม้ใช่ไหมครับชุดขดลวดไหม้ ที่ชุดสายไฟเองก็จะไหม้เหมือนกันนะครับ มันจะหาปลั๊ก เปลี่ยนยากนะครับ อาจจะมีแต่อาจจะไม่ตรงแบบนะครับอาจจะเป็นแบบอย่างอื่นเอามาทดแทนนะครับ ทางบริษัทผู้ผลิตเองก็เลย แก้ไขปัญหาด้วยการทำสายไฟ ให้มันยาวขึ้นนะครับจากขดลวดถึง กล่องเลยนะฮะ ทีแรกก็ตกใจเหมือนกันนะเฮ้ยปลั๊กมันไม่เหมือนกันเลยเนี่ยไอตัวล็อกตรงหัวปลั๊กเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย2อันเนี่ย นะฮะแต่ ผมไปสังเกตที่ตรงกล่องนะฮะมันไปเหมือนปลั๊กตรงกล่อง มันไปเหมือนตรงนี้นะครับ ซึ่ง นี่ เหมือนกันเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ดูนะฮะจริงหรือเปล่า นี่นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นสายไฟปลั๊กเดิมนะครับ ผมจะไม่ถอดออก ผมก็จะเอาถุงพลาสติกนะครับมา ห่อหุ้มไว้แล้วก็ใช้ประเทปพันไว้เผื่อในอนาคต มันฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุอีกนะครับ ก็จะสามารถนำเป็นอะไหล่ได้นะครับทั้งตรงที่ ปลั๊กเสียบที่กล่อง และก็สายที่อยู่ในชุดสายไฟเมนนะครับ มันยังใช้ได้มันยังไม่ได้มีรอยไหม้ใดๆนะครับแต่ที่มันเสีย ที่ตรงนี้นะครับนี่ อะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะครับ ที่มันเสียจริงเสียตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดค่าขดลวดให้ดูนะครับ ว่ามันเสียยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปทำการวัดค่าขดลวดให้ดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ระหว่าง ของใหม่กับของเก่านะครับ